ต้องให้ยายนั่งสิ
หาหน้า
หาน้ำ
ลูกหลาน
เสื้อข้างนี้ก็ใส่
เปลือกไปแล้วบนรถได้ไหม
ลูกหลานนี่แม่เปียมหลานนี่แม่เปียมเหลน
ยายใส่แล้ว เหลนหลานเหลน
หลาน เหลน
หลานเหลนหลุน
โอนพอเป็นผู้ไทย
นี่แม่เปียมเหลือสองคนนี่แหละเฒ่า
ได้ลุน
หลานเหลนหลุน
ยายจ้วง อันลงไปหาเฒ่ายายจ้วงเมื่อกี้กับอัน
ลูกหลานเหลนหลุน
นั่ง
อีสาวกับบอยู่ไปลามงัว
ไปล้างหัว
หมู่เขากับพากันไปโรบินสันหมด
เออ
นอนพิงแดดอยู่ผู้เดียว
น้ำพิงเด็ด
พี่เฟืองอ่ะถือ
มาขยับเข้ามา
อ้าวมะเฟือง
ทวดเอ้ยลูกหลานนี่แม่เปียมลูกหลานนี่แม่เปียมเด้ออีพ่อใบเด้
อันนี้ถือไหม อันนี้ถือไหม
นั่งค่ะ
อมาไหว้ยายขอพรเด้อ
อันนี้ถือไหม โอ้โห
โอ้ยว่าเพิ่นทำหาว่าเพิ่น
สาธุ
โอ้
ทำหา
ย
นี่
จับมือไปใส่ได้ไหม
หล่อทั้งนั้นเลย
เอานี่เงิ
อ้าว
นถือไว้ถือไว้อยากได้ยังใส่เขาซื้อให้กินเด้อ นี่แนวนี่น้ำแนวนี่น้ำ
โอ้ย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 
เอามา
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลานจับเอา
โอ้ยสั่นสั่น
อ่ะ
จับเอา
สั่น โอ้ยสั่นสั่นสั่น
เอา สาธุ เดี๋ยวลูกให้เบาให้ร้านเราก่อนให้หล่อเราก่อน
ให้มันเฮียนเก่งๆเด้อ
ลูกร้านนี้พอใบอีแม่เปีย มาไหว้ยายเด้อให้ยายแข็งแรงอายุมันขวัญยืนเด้
สาธุก็ว่าสาธุเด้อล่ะเด้อให้อยู่ดีมีแห้งก็
อ
ยายก็คือ
ว่าตัว
จ้า
แม่
จ้า
ยายก็
เอา
ว่าอีหยังกับว่าอีหยังกับบ่ถือ
เอาลงบัดนี้เอาลงบัดนี้เอาลง วางลงบัดนี้
สา
ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
สาธุขอให้ลูกหลานยายเปีย
ให้ลูกหลานแข็งแรงเด้
ม
อว่าซั่น
มีสุขภาพแข็งแรง
จ้า
มีเงินมีทองเด้
สมบู รณ์
อก็ว่าซั่น
รับพรจากหลาน
อ้าวอ้าวอ้าว
รับพรจากยาย
เงินให้ได้เงินขีดทองให้ได้ทองเด้
สาธุ
อลูกเต้าลูกหลาน
ยายมองไม่เห็นได้นี่คันยายมองเห็นนี่ นี่เด้อ
ได้มองเห็น
แจ๋วกว่านี้
เรียน เก่งๆเด้อ
สาธุอายุมั่นขวัญยืนย
มีแต่ความสุข
เย็นเป็นสุข
าย
ความเจริญเด้อ
สู้ยายเลยเด้อ
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
เทิงยายนั่น
เก่งเด้อลูกเออ
จ้า ไอ้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองเลยเด้อมาเลี้ยง
จ้า
ยายเด้อ
จ้า
สาธุ
เอา
อันนี้ให้คนนี้ให้คนนี้คน
เออ
ผู้ใดเว้าดีจังคอยแจกผู้ใดบ่ดีเว้าบ่ดีอย่าแจกเขาเด้
ยายให้แจกมาทุกคน
คือว่าจังสั่นละ
ยายยายให้แจกหมดทุกคน
คือว่าจังสั่นละนี่เอา เอาละน้ำแดงเอาน้ำ
เอาหน้าเล่า
เออ
สาธุลูกเต้า
เฮียนชั้นใดแล้วเรียน
จะ
ลูก
ชั้นอะไรลูก
ได้จังว่าหา
หลานขอให้มี อายุมั่นขวัญยืน
โอ้เรียนป .4 แล้ว
เจริญเติบโตให้เรียนเก่งๆเด้อลูกหลานเด้อ
สา
เก่งอยู่แล้ว
ธุ ยายก็เป็นพ่อรองเป็นพ่ออันประเสริฐให้หลานละแหละจ้า
หนึ่ง สอง สามสี่
สี่ สองสามสี่
หนึ่งได้นี่หนึ่งบ่แม่นสองได้หนึ่งได้นี่
คนใหญ่หางน้อย
หนึ่ง
หน่อย
ใส่อันคน
นี่มะนาวนั่น
หนึ่งนี่กันยังว่า
นี่
นี่ว่า
มะนาว
นี่มะนาว
นี่ได้ลูก เก่งเนาะล่ะ
มะนาวไล่เม็ด
นั่นเด้ยายเปียมนั่นยายเปียมน้อย
อันยายเปียมมาดิ
ยายเปียมหน่อยว่านั่น
สวยคือยายเปียม
กินได้
กินจ้าลูกกินจ้า
บอกให้น้องเลย
อันนี้ลูก
บอกหน้า
ลูกพ่ออันนั้นลูกพ่อ
ลูกแม่ คนไหนลูกพ่อ
คนนั้นนะว่า
คนไหนลูกพ่อ
คนนั้นนะว่า
คนนี้เป็นผู้คุม
ว่า
เป็นสาว
จับมือแขนหลานนั่น
ตัดแบ่ง มาเดี๋ยวไปเลขให้
อะไรอย่าเพิ่ง
250
ยายบอกว่ายายบอก
มันน่าเอาเห็นสันไหนล่ะลูก
แล้วนั่นเอง
พ่อเล่นแล้ว
นั่นเองจิ๊กแล้ว
มันก็หากัน
ยายน่ะพ่อ
แล้วทีหลังนั่นเองต้องเอามาให้คนละ250
นี่บักที่สามป.3
ป.3
นี่ป.3 หนึ่งป.1 นี่ป.หน่อย
ที่สองอยู่ป.6
น่าเรียกลูกปั้นกระปู
คนที่สองผู้หญิง
หยาบหยาบ
คนที่สามน่ะผู้ชาย
นี่เราเลยล่ะ
ถามว่ากันจะเอาอีกนี่ได้บอก
ตอนนี้ก็ลำบากอยู่เลย
ปิดร้านแล้ว
ไป
สามคน
สี่คนผู้ชายสอง
ชายสอง
ร่วมกันเป็นสี่
ยายเพียมยังสู้บ่ได้
จ้ายายเพียงแค่สองสาว อันนี้สองคู่เลยอันนี้สองคู่เลย จ้าสองคู่เลยจ้า
พอน้องเป็นจังไรเราล่ะ
น้องกับโควิดเนาะ
แม่นว่าโควิด
อยากมาอยากมา
ดี
บ่
ก็อีน้อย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 
แนง
อีแนง
อีน้อย
บ่อีแนง
เออ
พอเรื่องอีแนงมันทำอีแนงเป็นจะไดอีแนงมันบ่ได้อยู่บ้านเฮาดอกอยากมาอยู่
ก็เป็น
บ่มาบ่ได้มาบ่ได้มาบ่ได้ไปอยู่ประเทศอังกฤษ
ก็พออยู่อยู่ติละล่ะ น้องก็พออยู่
เขาไปอยู่จังไร
โอ้ยก็ไปอยู่จัง
อยู่น้ำ
อยู่แก้มบ้านแก้มเมืองเขาไปจังซั่นว่าอย่ามามันมาบ่ได้มันโลกเขาบ่ให้มาเขาบ่ให้ออกนอก
ติดโลก
จังไรจังไรจังมันจังไหนคุณได้
น้ำหลูน้ำผัวเขา
ดวงมันสิอยู่ทั้งผุนเนาะคน
มันได้ลูกบ่ตกลง
ว่าอันน้ำเขาบ่ได้เอามาให้
บ่
บ่คิด
มันหนาว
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 ไปลูลาเฮาบัดนี้ไป
จังไรจังลูกรอ
อันนั้นสูงกว่าเขาเลยเนาะอย่าเปรียมเลยแม่
สูง
อย่าลูกกั้นเอาไว้ลูกกั้น
สูงกว่าแค่2 เซน
พ่อแม่ได้นี่
กั้น
หันหน้ามาให้ยายเบิ่งก่อน ตรงนี้ตรงนี้เฮาได้เว้ยเออ
หัวหยองมัน
แค่2 เซนเองไม่ต้องอวดสูงไหน
นั่นว่าเขา เวทีได้ยายเปลี่ยน
แค่4 เซนเองไม่ต้องมาอวด
เวที
แค่4 เซนเองไม่ต้องมาอวด
แต่ตอนนี้เขาแจม
เวทียายอ่อนเลย
ยายอ่อนกับพี่นา
ปีนี้
ก็นาเสือว่ามาหน้าจะเป็น
ปีนี้ปี 64 ปีนี้ได้แล้ว
เป็นโต
ปีนี้เลยนะคะมือหนึ่งแล้ว
ปีนี้ได้แล้ว
ชุดทำงานอยู่บ้านไหน
อยู่กรุงเทพ กรุงเทพบอกกับพวกดอกว่าของไหน อันนี้
บอกกับพวกหนู
เฮ็ดจังไหนล่ะล่ะ
อันนี้เสเบิง
อันนั้น
อันตัวไหนตัวไหนกึม
นี่กึม
กึมเสเบิง
ไปหายาย
ไป
คือว่ายายจอยไปเลี้ยง
โอ้ย
ยายจอยไปเลี้ยง
อีบอกไป
อ้วนนี่ต้องอ้วน
ปลาล้วน
กึม
ปลาล้วนนี่ว่านี่ว่ายายจอยไม่เลี้ยง
กึม
บักยายจอยได้ไปอยู่นั่นนี่จะยอมบักกึมนี่ว่า อย่าไปหา
ไปไกลๆให้อวดข้าง
ตาดีทั้งนั้นเลยเนาะ
พ่อ
แม่เขากันหนาตาดี
ลูกพ่ออันนี้ลูกพ่อ
สามนี่ยาย
อันคนใดลูกลูกนั่นเนมคนไหน
พอใบปูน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 
คนใดเนาะจะเป็นลูกนั่นเนม
ข้ามเบิ้งเอ้าหลานเลนเจ้าเลนเจ้า
อันผักอยู่วันไหนลูกเนี่ยได้อยู่หออยู่
เห็นยายคลำดูลูกยายจะคลำเอาเพราะยายมองไม่เห็นเลยแม้แต่นิดเดียว ยาย
ต้องคำเอา
คำดูหลานคำดูเหลน
ปกติ
ป.3
ป.3
ข้ามเมืองหลานแล้วมันอยู่หม้อไหน
แม่ว่าคำเบิ่งแล้วมันอยู่
ป.3 ป.3
ป.3 แล้ว
ยายนี่บ่เห็นได้ลูกหลาน
ตาดี
เอาถอยออกมาทีนี้ถอยออกมา มายม
ลูกชายเขาไม่ได้รอ
มาให้ยายคลำดูก่อนยายมองไม่เห็นลูกหอย
ลูกสาวก็รอเหมือน
ลุกขึ้น
มีแต่รอมีแต่สวยเลยโว้ย
นี่นะนี่บักลาบักลาเอาข้ามเมืองบักลาหันหน้าไปให้ยายข้ามเมืองนี่ นี่บักลาเออนี่บักลาอยู่ป.1
เขาคือมาทั้งเฮาอยู่เลยเนาะว่าไปขึ้นเนมเนาะ
คืออยู่คือ
ขึ้นน้องเนม
ยายตาบอ
ได้ลูก
ยายคำเมืองเอาเด้อยายแม่บ่เห็นหล่ะ ยายตาบอ
ลูกรอที่สุดเลย โอ้ยฉันนนกับ
มันทำกัน
ยายเห็นแล้ว
ทั้งกล้วยทั้งขมิ้น
เอา
โอ้
โอ้ยกึมเอ้ยกึม
รอทั้งสวย
หน่อยบ่ใบได้ล่ะ เอ้ย
นี่ว่ามันจะได้เป็นยอดนั่น
คือหน่อยนี่บ่ใบเลยนั่นน่ะขาเกยยังบ่ใบเหมือนเลยได้นั่นน่ะนะกึมนั่นน่ะ
จำได้บ่น้องนาวจำอีพ่อใบได้บ่
จำได้
ที่จำได้บ่ นั่นเห็นบ่จำได้แต่ซื่อ
เออ
เรายังไม่เกลือเลย
อันเฮียนโรงเรียนอยู่บ้านไหนล่ะโรงเรียน
อยู่สาธิต
ของมหาสารคามสิ มหาสารคามก็เป็น ศูนย์การศึกษาที่ เริ่ม
ได้เลย
พ่อแม่ไปส่งสมือไปหาสมือเจ๊
คนใหญ่น่ะพอไปส่ง
มาจากเมือง
สามแต่ไปส่ง
อ๋อทะเบียนบ้านหนูอยู่นี่
แต่ก้อนที่
อยู่สุรินทร์
ทะเบียนบ้านไหนเนี่ยอยู่ห่างสุรินทร์
โอ้ แล้วก็เด็กทางอยู่สุรินทร์
แต่ยังว่านี่จะมันไหนลงมาก่อนลงมาตั้งแต่เลือกตั้งก่อนที่เขาประกาศโควิดนั่นแหละ
เกือบบ่ได้
มากะมาเกือบอยู่14มื้อแล้วแหละ
พวกหมู่นั่นเขาคือคนมหาสารคามว่านี่ คนบ้านน้ำเขียวอีพอใบแท้ๆแล้วนี่ เอ้ย
คนมาหลังเดียว
คนบ้านน้ำเขียว
นะ
แทนไปแน่
กึมเฮานี่พอใบได้นะ
โอ้ย
การนั่นไอ้ต้นใหญ่มันก็มารับไล่จับไก่ตัวหัน
นี่ก็ไม่ยังหาใครเลย
มาอีกก็ไม่ได้จับไก่
โตจริงว่าแมนโตปลอม โตจริง โตจริงต้องมาไล่จับไก่
มันยังจำได้ มันยังจำได้ว่ามองมันมาไล่จับไก่จับเป็ด
บ้านหนูไม่มีสัตว์เลี้ยงเลย โอ้ยหลาน แลนมันดีแต่ว่ามันบ่ตั้มประตูเนาะ
มีเด็กแมวแล้วก็ปลา
โอ้ พวกเขายืนอยู่ทางนั้นตกใจเนาะ
วีรกรรมสาหาที เนี่ยหนาว
มันก็อยากกินต้มไก่เท่านั้นเอง
แน่ใจเหรอ
ต้มไก่
แน่ใจ
เดี๋ยวมาแรกมากินเด้อยายจะต้มไว้ทา
ตัวเท่านี้ต้ม ที่ไล่จับ
ต้มลูกเจี๊ยบ ตอนนั้นนางไล่จับ
ลูกไก่ลูกไก่ตัวเล็ก
ที่ไล่จับอ่ะต้มได้เหรอ
ไข่นี่แหละเนาะ
เออตามสภาพ
ป้าหน่อยนั่นว่าป้าหน่อยนั่นว่า
ตามสภาพเลย
ก็
แบบใด
มันไม่เจ้ากิน
ไข่เก่าๆอยู่
โอ้ยเราแลนไปกับแต่สวนนี่แต่งาน
โอ้เขาดี
อะไรจะมา
นี่เป็นหลายเตล่า
การรับตัวใหญ่เลย
เอ้
มันว่าเป็นปีใหม่สิโว้ยสิเบาบาปหลาย
เออ ไม่ยองวันยองวันนี้สูงกันเลย
น้องจนว่า
ไอ้ขึ้นแต่ปีใหม่เด้อก็ว่าจะไป ขึ้นด้นเด้อว่าซั่น
เอามานะไปเบิ่งเอาเขาก็ไปเบิ่งเมียลูกตีอยู่ แม่ลูกตีก็ว่าเออก็ไม่ส่วนถือก็ได้ เขาบอกว่าคนนี้บ่เคยขึ้นเรื่องทำบุญหาปู่ย่าตายายพ่อแม่ เขาเกิดมาก พอเขาน่ะ จักตายจักตายคือว่าไปจากไหนบ่มี
กระโดดไปอายุตายไปแล้ว
โตอายุ12 ปี อันนี้
เอามาเลี้ยง
พี่น้องเขาเอามาเลี้ยง
อายุ12 ปี
หนังสือกับบ่ได้เฮียนลุงตี